เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนหัวร่อนะครับรับแจ้งจากประชาชนว่ามีการพบชายปริศนานอนหมดสติภายตลาดศิรัชชาหมู่ที่ 5 ตำบลดอนหัวร่อ หลังรับแจ้งนะครับรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยนะครับที่เกิดเหตุเป็นตลาดสดขนาดใหญ่บริเวณข้างตลาดบนลานจอดรถพบนายไพโรจน์ ธารารมอายุ 40 ปีพนักงานบริษัทนอนตะแคงข้างอยู่ ข้างรถจักรยานยนต์ Honda Click 125 สีเหลืองนะครับ จากการตรวจสอบข้างตัวพบกล่องข้าวแล้วก็หมวกกันน็อกแล้วรองเท้าวางอยู่กู้ภัยจึงได้เข้าไปตรวจสอบทำการปลุกเพื่อสอบถามก็ทราบว่านายไพโรจน์เนี่ยเมาสุราและเล่าว่าเลิกงานออกกะมาในช่วงเช้าก็เลยซื้อสุราขวดเล็กมาดื่ม มีอาการเมาทำให้ขับรถกลับบ้านไม่ไหวจึงขอจอดนอนตรงนี้เพื่อพักร่างกายกู้ภัยนะครับจึงให้ไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็สอบถามเพื่อจะพาไปส่งบ้านนะครับ พ่อค้าตลาดนะครับเล่าว่าเมื่อประมาณ 11:30 น.เห็นนายไพโรจน์ขับรถมาแล้วก็ล้มลงไปกลิ้งบนพื้นนะครับก็สอบถามว่าไหวไหมนายไพโรจน์ก็ตอบไหวแล้วก็นอนต่อนะครับทำเอาพ่อค้าแม่ค้าเกิดความกลัวเพราะว่าช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบครับ
ขวดพี่
ขวดหนึ่งขวดเล็กหนึ่ง
อ๋ออันนี้ไม่ไหวเลยนอนใช่ไหม อ๋อ คนในตลาดเขาแตกตื่นกันหมดเลยเนี่ย เออ เขากลัวเราล้มป่วยเป็นโควิดกันเออน่ะ เบื้องต้นมาสอบถามแล้วคือเป็นไง
อาการเมาครับไม่มีปวดหัวไม่มีไข้ครับ
อ๋อพอปลุกแล้วบอกเมา
บอกว่าดื่มเหล้ามาหนึ่งขวด
อ๋อ
ขวดเล็ก แล้วก็ออกกะมาแต่เช้า
ครับ อืม
นี่ครับ
ครับครับ
ก็ผม เก็บของอยู่ในที่ร้านนะครับ แล้วก็หันมาดูอีกที
เห็นมีกล่องข้าวด้วย
ครับมีกล่องข้าวแล้วก็นอนกลิ้งอยู่ครับ
น่าจะทานข้าวอยู่ อ๋อแล้วก็ลงไปนอน
ครับไปนอนกลิ้งเลยครับ
ประมาณกี่ชั่วโมงแล้ว
ประมาณเกือบจะชั่วโมงได้แล้วครับ
เกือบชั่วโมง
ครับ
เบื้องต้นได้มีใครไปปลุกไหมไปอะไรไหม
ไม่ครับ ผมแค่ยืนห่างๆแล้วผมตะโกนไปพี่ไหวไหมไหวไหมอย่างเงี้ยครับ
ไม่กล้าเข้าไปดูเพราะกลัวโควิดใช่ไหม
ไม่กล้าครับ ครับ
อืม
ผมก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วก็ผมก็ตะโกนเรียกพี่ไหวไหมไหวไหม
อืม
เขาก็เงยหน้าขึ้นมาบอกไหวแล้วก็นอนต่ออย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับ
ผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ